โอเคครับ ดูดมาครับ 67,000 ตีไป 80,000 กว่าครับ แล้วดู skill นี้ ดู skill นี้ เอ๊บ เกือบ 200,000 สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AikQ Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาเปิดบอสแดงนะครับ เปิดบอสแดงนะครับ แล้วก็ลงโซโล่บอสแดงนะครับ ผมลงโซโล่บอสแดงคนเดียวเพียวๆในโหมด Hell นะครับผมอ่ะ ผมใช้อลิซาเบธฮิลแดงอยู่ในช่องนะครับ แล้วก็กดกวาดล้างไป1ทีนะครับ แล้วบอสที่เราจะเจอนั่นก็คือบอสแดงอย่างแน่นอนนะการันตีบอสแดงไปเลยนะ ผมจะไปสิงนะครับ เกนชินและหมายถึงอะไรอ่ะ เกนชินคืออะไรเกมใหม่เหรอ อีกเกมหนึ่งเหรอหรืออะไรครับอ่ะพอเราเข้ามานะครับในบอสแดงนะครับ กดเข้าไปในโหมด Hell นะครับผมโสดครับโสดครับน้องชัยยุทธนะครับโสดนะครับชอบผู้ชายมากๆเลยนะครับ อยากมีแฟนเป็นผู้ชายสุดๆเขาทักมาใน inbox ของผมบ่อยมากนะพี่หาแฟนผู้ชายให้ผมหน่อยครับอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถติดต่อไปได้เลยนะครับชัยยุทธนะครับสมเพชรนะครับ CHAIYUT วัก SOMPHET นะครับผมสามารถติดต่อไปได้เลยนะครับผมเป็นช่องเป็น supporter ในช่องของเราเองนะครับ <laughs> มาเดี๋ยวมาดูของกันสักนิดนึงนะครับอาหารที่ผมจะกินเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตนะครับขอดูก่อนนะครับอันนี้คือเป็นคนในช่องส่งมากินเป็นอาหารดูดเลือดนะครับ กินเป็นอาหารดูดเลือดนะครับ เดี๋ยวขอหาอาหารดูดเลือดก่อนนะ ดูดเลือดอยู่ไหนเอ่ย ระดับพลังต่อสู้ทนทานอัตราเจาะเกราะฟื้นตัวนะครับผม จะฟื้นฟูนะครับดูดเลือดอยู่นี่นะครับผมมา กินเป็นอาหารดูดเลือดไปนะครับ อ่ะนะครับทีมผมนะครับจะมีบันกระบองฟ้านะครับ เดี๋ยวขอดูเช็คของกันสักครู่นะครับบันกระบองฟ้าไม่ได้ปลด UR นะครับผมใส่เป็นเซต Attack ครับแล้วก็คิงฟ้านะครับใส่เซตเลือดนะครับ แล้วก็อาร์เธอร์ฟ้าใส่เซต Attack นะครับ แล้วก็กอกิอุสนะครับใส่เซต เลือดนะครับผมกอกิอุสนี่มี passive ก็คือเพิ่มความสามารถในด้านการโจมตีป่ะของสีฟ้าในศึกทำลายล้างนะครับผมมาดูตัวประสานกันนิดนึงนะครับผม1,100นะครับประสานเจริโก้นะครับผมได้ Attack เพิ่มด้วยนะครับแล้วก็ประสาน DNA คนเขียวนะครับผมได้ Defense นะครับแล้วก็ประสานเมอร์ลินเขียวนะครับได้ Critical Rate นะครับอันนี้ประสาน ป๋าเขียวนะครับเอาค่า CP ให้มันสูงที่สุดนะครับดีนี่หน่อยครับช่วงนี้ ช่วงนี้เหงานะครับมาลงคนเดียวนะครับผมค่าทีมผมประมาณนี้อาหารที่เรากินเป็นอาหารดูดเลือดมาลองลุยกันเลยนะครับผม บอสได้เริ่มก่อนนะครับบอสคะแนน 300,000 นะครับซึ่งทีมผมอยู่ที่ 187,000 นะครับโอเค โดดมานะครับต่อยเข้ามานะครับประมาณ10,000กว่าๆยังพอรับไหวนะครับแล้วก็ เดี๋ยวรอบนี้เรายังไม่ทำ damage ผมจะขยับการ์ดเล่นแล้วกันนะครับขยับการ์ดไปนะครับแล้วก็ตีไปนะครับสัก2ทีนะครับ ยังไม่ได้จริงจังเรื่อง damage เดี๋ยวค่อยถอนโล่มันในรอบถัดไปแล้วกันนะครับรอบไหนจะทำ damage อย่างจริงจังแล้วค่อยถอนโล่มันแล้วกันเนาะ ต่อยมาอีกทีนึงครับ โอ้ย ยังไงดีวะถอนโล่ไปครับ ตีไปฮะ ตีไปครับ 49,000 ครับ 22,000 ครับ 40,000 ครับ อ่ะ รอบนี้มีโอกาสจะได้เคลียร์การ์ดประมาณนึงอยู่เหมือนกันโหยและแม่งขึ้น buff เลือดอีกแล้ว เพิ่มพลังชีวิต 50% นะครับผมซึ่ง ไม่คุ้มอ่ะไม่คุ้มที่จะ ulti ทิ้งไปนะต้องสาบหินไปก่อนครับ สาบหินไปก่อนครับแล้วค่อยทำ damage ครับไม่งั้น แอดคิวสุ่มแอดตินถึงขั้นไหนครับผมสุ่มไป3รอบครับเอสตินสุ่มไป3รอบนะครับผมโดนไป200,000 กว่านะครับถ้าเกิดว่าเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าผมไม่ force ก่อนนะมันก็จะ200,000 กว่านี่แหละแต่ประเด็นคือเลือดมันจะเหลือเยอะกว่านี้นะครับเลือดเมื่อกี้น่าจะเหลือประมาณ น่าจะประมาณเนี้ยน่าจะประมาณตรงเนี้ย นะถ้าเกิดว่าผมไม่สาบหินไปก่อนนะก็เลยเลือกที่จะสาบหินไปก่อนนะครับ เพราะว่าบอสมันจะได้ลดเลือดลงไปนะครับลด max เลือดของมันลงไปนิดนึงนะครับก็ยังดี อ่ะดูดครับ อยากเก็บตั้งโล่ไว้จังแต่ไม่เป็นไรเรามีสาบหินอยู่นะ ตีครับตีครับ ลดเกราะครับแล้วก็ ปาธนูไปครับโดนไป 12,000 ครับแล้วก็โดดตีไปน่าจะแตก 40,000 ทำไมครับคุณอาร์ตทำเอสตินถึงเวลไหนอ่ะจะทำ ulti ตันเหรอหรือยังไงครับ ulti เลยครับเพราะว่าการ์ดผมมันเยอะมากมันล้นมือมากล้นมือมากๆจริงๆครับแล้วก็ ฮิวอันไหนดี ฮิวไปเลยครับฮิวไปเลยฮิวไปเลย การ์ดมันขวางทางอยู่นะเดี๋ยวรอบหน้าเราจะสาบหินนะครับ 90,000 ครับ ulti ผมเวลตันนะครับผมคิดอยู่นะครับกลัวไม่คุ้มนะครับผมเก็บไว้ดีกว่าว่ะผมน่าจะดองเพชรนะครับผมไม่ได้แบบใช้เพชรสุรุ่ยสุร่ายขนาดนั้นผมเป็นสายฟรีไงผมเป็นสายฟรีไงไม่ค่อยได้เติมเงินเท่าไหร่นะครับก็เลยแบบค่อนข้างอ๋อแล้วการรวม
霊装シャシ第8 形態ハレンガーデン。
แม่งเอ้ย อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยก็มีสาบหิน2ครั้งนะครับ สาบหินได้2ครั้งนะครับในขณะตอนนี้นะครับเรายังมี buff ขโมยอยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมจะให้ อีนี่ตีรัวๆนะครับ จะให้บันกระบองฟ้าของเราตีรัวๆไปนะครับเพราะว่า buff ขโมยยังอยู่นะครับนี่ damage กับพลังป้องกันของเราจะเพิ่มขึ้นสูงนะครับลดเกราะศัตรูไปแล้วก็ตีไปซึ่งมันจะหมด turn นี้แล้วนะครับ buff ขโมยจะหมด turn นี้นะครับก็สาบหินไปครับสาบหินปิดไป โอเคโดนไป 49,000 ครับแล้วก็สาบหินปิดไป ซึ่งบอสเนี่ยจะโดน อยู่2 turn โดนสาบหินอยู่2 turn เพราะฉะนั้นผมจะขยับการ์ดเล่นแล้วกันครับเอา turn นี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วกันครับ แล้วก็ ขยับการ์ดเล่น แล้วก็ขยับการเล่นไป รอบหน้าเริ่มตีใหม่ครับเหมือนกับ turn นี้ไม่เคยเกิดขึ้นนะครับแต่เรามีเกจเพิ่มขึ้นมาอีก3เม็ดนะครับ โอเคนะครับรอบนี้ผมจะ ulti ครับแล้วก็ เอาใหม่ครับอ๋อกดรีไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ยเอ้ย แล้วก็ดูดโล่ครับแล้วก็สาบหินครับ สายฟรีคือกดแพ็คเหมือนแจกฟรีใช่ไหมครับว่าไปว่าไป <laughs> อ่ะโอเค จริงๆแล้ว skill ค่อนข้าง skill มันจำเป็นใช้นะ เอาไงดีวะ เอางี้แล้วกันวะ ผมเอา ulti ขึ้นอีกรอบหนึ่งครับ เอา ulti ของคิงฟ้าขึ้นครับแล้วก็จะปิด phase นี้ด้วย ulti ของคิงฟ้านะ ปิด phase นี้ด้วย ulti คิงฟ้าไปครับ แล้วก็ เก็บเกรดอาร์เธอร์ขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับ แล้วก็จริงๆแล้วอ่ะผมอยากให้มัน buff ก่อนนะผมอยากให้มัน buff ก่อน เดี๋ยวรอบนี้ผมจะปล่อยให้มันตีไปหนึ่งรอบนะครับเดี๋ยวจะปล่อยให้มันตีไปหนึ่งรอบนะครับ อ่ะปล่อยมันตีไปหนึ่งครั้งครับ เดี๋ยวรอบหน้าเราค่อย ulti นะครับ มาเล่น PUBG ใจเย็นๆเซอร์นอตกูโดด stream มากี่วันกูโดด stream มา 5-6 วันกูเพิ่งได้กลับมาเล่นมาเหยียบบ้านเนี่ยมึงให้กูได้แบบพูดคุยกับคนดูหน่อยได้ไหมเล่า บอสโยนมานะครับ 30,000 ครับ โอเคครับ 40,000 ครับพอไหวเนี่ยพอบอสขึ้น buff อย่างนี้นะครับผมเวลาเราขโมยอ่ะแล้วเราจะตีแรงมากนะครับเราจะตีแรงมากนะครับผม attack มันเยอะเบอร์นี้นะครับผมดูดมานี่ได้เยอะมากๆแน่นอนครับผมจะดูดเลยครับดูดมาหนึ่งทีครับแล้วก็เลือกที่จะ ลดกรอบไปหนึ่งครั้งครับแล้วก็เสี่ยงเลยผมเล่นเสี่ยงเลยนะครับผมจะรัว damage อย่างเดียวนะครับผมจะ ตีครับ ตีครับ เอ้ยนี่มันลบ buff บอสด้วยนี่โอเคไม่เป็นไรนะครับลบ buff ในตอนสิ้น turn แล้วก็ไม่เป็นไร โอเคครับดูดมาครับ 67,000 ตีไป 80,000 กว่าครับแล้วดู skill นี้ดู skill นี้เอ๊บ เกือบ 200,000 ได้อยู่ได้อยู่นะครับรอบนี้น่าจะผ่านนะครับรอบนี้น่าจะผ่าน โอเคครับตีมาไม่ค่อยแรงนะครับเพราะว่า ซึ่งรอบนี้นะครับ skill ดูดของเรายังอยู่นะครับ skill ดูดของบันของเรายังอยู่นะครับผมซึ่ง damage ของบันเรานะครับในขณะที่บอสไม่มี buff แล้วโอ้โหยังบวก 20,000 กว่าอยู่เลยวะอ่ะตีไปหนึ่งทีครับแล้วก็ ulti ไปหนึ่งครั้งครับแล้วก็ขโมยมันจะหมดใน turn นี้เพราะฉะนั้นผมจะสาบหินไว้เลยนะครับสาบหินไว้เลยครับ โอ้ 140,000น่าจะจบละน่าจะจบละอาการอย่างนี้น่าจะจบละ 90,000 กว่าครับ โอเคประมาณนี้สำหรับ quest ของการโซโล่บอสแดงและก็บอสเทานะครับซึ่งบอสกระต่ายผมลงไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับผมแต่ไม่ได้มี production อะไรจริงจังนะครับก็มาดูกันนะครับว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับ มากดออกมานะครับผมนี่คือจบแล้วนะครับการโซโล่นะครับโดย1ผู้เล่นนะครับบอสเฮลกระต่าย แดงเทานะครับผมมากดเข้ามาที่ตรง quest นะครับผมมันจะมีเพชรให้เรารับนะครับ มันจะมีเพชรให้เรารับตรงนี้โจทย์ท้าทายนะครับผมผลงานนะครับผม ซึ่งก็จะได้รับทั้งหมด8เพชรนะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนอยากจะได้เพชรนะครับสามารถมาทำ quest ฟรีตรงนี้ก็ได้หรือไม่ก็ติดต่อไปที่ Majestic Shop นะครับเพจรับเติมเกมมือถือนะครับเป็นสปอนเซอร์ของช่องเราเองนะครับผมแล้วก็ยังไงฝากติดตามไว้ด้วยกับช่อง AikQ Channel นะครับผมทั้งช่องทาง Facebook นะครับจะ stream บ่อยที่สุดเท่าที่จะบ่อยได้ช่วงเวลาประมาณ 3 ทุ่มนะครับถึงเที่ยงคืนแล้วก็ทาง YouTube นะครับเดี๋ยวจะตัดคลิป ไปลงนะครับผมยังไงฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย